สวัสดีครับ พบกับ NG Property อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพามาดูโกดังบวกโฮมออฟฟิศกิ่งแก้ว 64 นะครับ 600 ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อยู่ในซอยนี้นะครับ ทีนี้ดูเส้นทางการเดินทางนะครับ ถ้าจากข้างหน้านี้นะครับ จะต้องมาวนรถทางนี้นะครับ อันเนี้ยมาจากบางนา จะต้องขับมาปุ๊บแล้วก็มาวนรถ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นสะพาน พอใต้สะพานกลับรถมา มันจะมีสะพานที่เข้าไปทาง สุวรรณภูมิอยู่นะครับ แล้วก็วนออกมาจะมาเจอซอยกิ่งแก้ว 64 ของเราตอนนี้นะครับ แต่ถ้าวิ่งยาวออกไปก็จะเป็นลาดกระบังเป็นเขตพระโขนงนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะไปดูด้านในกัน ว่าโกดังเราอ่ะอยู่ตรงไหน
64นะครับแยก3นะครับ รอบๆรายล้อมไปด้วยโรงงานต่างๆนะครับจริงๆแล้วตรงนี้เป็นเขตค่อนข้างจะอุตสาหกรรมสูงอยู่ จริงๆแล้วถนนมันก็ไม่ได้แคบนะครับถ้าเกิดเขาจอดเป็นระเบียบกว่านี้ ถนนสวนกันได้สบายครับ รถใหญ่เข้าได้ครับเท่าที่เราเห็นก็คือเป็นรถ6ล้อรถเทรลเลอร์อะไรถ้าไม่ใช่รถพ่วงนะครับเข้าได้ปกติ ถึงตัวโกดังของเราแล้วนะครับ
ถึงแล้วนะครับ อันนี้คือโกดัง ในซอยกิ่งแก้ว 64 นะครับ ที่เราจะพามาดูกันนะครับ ตัวโกดังนี้600 ตารางเมตร 200 ตารางวานะครับ เข้าทางกิ่งแก้ว 64 ก็ได้นะครับ ทางนี้เป็นทางเข้า หรือจะเข้าทางนี้ก็ได้นะครับ กิ่งแก้ว 66 อีกหนึ่งทางครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันนะครับ ด้านในโกดังนะครับ เข้ามาถึงก็จะเป็นเหมือนห้องโถงใหญ่ ทำไว้อย่างดีนะครับ อันนี้จะเป็นตัวโฮมออฟฟิศนะครับ100 ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละห้อง ตัวด้านล่างนี่จะ500 ตารางเมตรนะครับ ลงพื้นอย่างดีนะครับ ไฟ3เฟสนะครับ ดูไปทีละห้อง เนื่องจากเจ้าของเก่าเนี่ยครับจะทำเป็นโรงงานผลิตน้ำนะครับสมุนไพร แต่เจอสถานการณ์ โควิดเข้าไปก็มีการพัก การผลิตแล้วก็จะขายโกดังตัวนี้ออกนะครับ ก็ทำเป็นห้องลายอย่างนี้นะครับ ด้านหลังนี้ก็เป็น เขาเรียกว่า ระยะร่นตามกฎหมายปกตินะครับก็มาทำอะไรได้เพิ่มเติมนะครับ ทำเป็นแบบลอยตัวได้จริง เดี๋ยวเราจะไปดูกันแบบเร็วๆนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อ แล้วก็ทักเข้ามาขอชม โกดังจริงๆได้เลยนะครับ ด้านหลังนี้เขาเป็นต่อเติมร้อยนะครับสำหรับเป็นห้องน้ำ ของพนักงานนะครับ ในโซนแพ็คของนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งห้องครับ อาจจะเป็นห้องพักพนักงานก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ นี่เป็นห้องน้ำของออฟฟิศนะครับ นี่อาจจะเป็นห้องแบบประชุม จัดสัมมนาจัดอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันครับ ต้องบอกก่อนว่าเจ้าของทำไว้อย่างดีมากเลยครับ เพราะว่าตอนทำไม่ได้คิดว่าจะขายนะครับ จะคิดไว้ว่าจะทำไว้ ใช้เอง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะครับ เข้ามา นี่คือกุ้งนะครับ เราจะดูกันไปแบบเร็วๆนะครับอันนี้เป็นห้องน้ำชั้นบนนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งห้องนะครับตัวนี้จะเป็นส่วนของตัวโฮมออฟฟิศนะครับที่ว่าลงในใบปลูกสร้างไว้100ตารางเมตรนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะลงใบปลูกสร้างไว้500ตารางเมตร รวมกันโกดังนี้จะใหญ่ประมาณ600ตารางเมตรนะครับ ด้านบนจะเป็นส่วนของ ดาดฟ้าครับลมแรงแล้วลมเย็นมากครับ ได้ดูวิวด้วย ถ้ามองออกไปเนี่ยครับ คือสะพานเนี่ยครับที่จะวิ่งเข้าสนามบินสุวรรณภูมินะครับ แล้วก็มีร้านอาหาร Koh Lanta อยู่ นี่ครับ ถ้าเกิดใครที่นำเข้าส่งออกนะครับ อยู่ตรงนี้ก็สะดวกไปอีกระดับหนึ่งนะครับ จะมองเห็นหมด ส่วนทางที่บอกนะครับอันนี้ กิ่งแก้ว 66 นะครับ เนี่ยออกได้ทะลุออกได้นะครับ ส่วนอันนี้กิ่งแก้ว 64 ขอบคุณครับ แล้วยังไง สามารถทัก ข้อความมาหาได้เลยนะครับเราจะมีลิงก์อยู่ด้านล่างไว้ ขอบคุณครับ สนใจโกดังกิ่งแก้ว 64 บวกโฮมออฟฟิศ 600 ตารางเมตรนะครับสามารถติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ 0922218761 นะครับ
กุ้งนะคะ 0634798245 ค่ะ
หรือสนใจที่จะฝากทรัพย์ขายนะครับก็สามารถติดต่อได้เช่นกันครับเดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดแล้วก็เบอร์โทรด้านล่าง ไว้ให้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ